ก็เมื่อก่อนนะคะ คือเอ๋เนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวกับพวกขนพวกอะไรพวกเนี้ยเยอะเหมือนกัน ขนแบบจะเป็นขนรักแร้หรือขนตามขาอะไรแบบเนี้ย ทีเนี้ยเราก็เออใช้ตอนแรกเลยนะ สมัยวัยรุ่นน่ะ ก็คือจะใช้วิธีโกน แต่ยิ่งโกนน่ะมันก็ยิ่งขึ้นหนา ทีเนี้ยก็เลยเปลี่ยนเป็นแว็ก ก็เป็นแว็กน้ำผึ้ง แล้วก็มีใช้เป็นพวกสีผึ้งอ่ะเอามาลนแล้วก็แว็กแว็กแว็ก แต่ทีเนี้ยช่วงหลังอ่ะเออเทคโนโลยีอ่ะมันมีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาดีขึ้น ซึ่งเทคโนโลยีตัวเนี้ยมันก็ช่วยเลเซอร์อะทำให้ขนเนี่ยขนที่ว่าผ่านการเลเซอร์แล้วเนี่ยก็คือว่ารากขนน่ะมันจะตาย พอรากขนมันตายเนี่ยขนมันก็จะหยุดร่วงถาวรเขาเรียกว่าอะไรอ่ะขนมันจะขนมันจะหายไปเลยถาวรอ่ะเพราะว่ารากขนน่ะมันตายทีนี้เราก็เลยซื้อเครื่อง ไอ พี แอล อ่ะมายิงเองก็ก็รู้สึกตอนแรกก็คิดว่ามันหลอกหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าเออช่วงหลังๆเนี่ยคือเราจะเปลี่ยนวิธีไงมาใช้ใช้เอ่อตอนแรกเลยอะตอนแรกเลยอะคือตอนเด็กๆวัยรุ่นเราก็ไม่รู้ไงพอมันมีขนขึ้นเราก็โกนทีนี้โกนแล้วอะยิ่งโกนมันยิ่งขึ้นทีนี้เลยไปเปลี่ยนมาใช้เป็นครีมใช้ครีมมันก็ยังไม่โอเคนะไม่โอเคทีนี้เราก็เลยเปลี่ยนมาใช้เป็นแว็กเลยใช้เป็นแว็กเลยก็คือมันจะดังปึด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 เงี้ยพอแว็กเสร็จเนี่ยรากขนน่ะมันจะติดออกมาด้วยพอรากขนมันติดออกมาด้วยเนี่ยมันก็เลยทำให้เอ่อขนน่ะมันจะค่อยๆบางลงแต่ทีเนี้ยกรรมวิธีวิธีการน่ะมันยุ่งยากแล้วทีเนี้ยเออเทคโนโลยีอ่ะมันเริ่มเข้ามาดีขึ้นเรื่อยๆก็เปลี่ยนมาเป็นเครื่องถอนขนไฟฟ้ามันก็จะถอนถอนแบบถอนรากถอนโคนเลยมันก็เลยทำให้มันก็จะทำให้ขนเนี่ยบางลงเรื่อยๆขนน่ะมันจะค่อยๆบางลงเรื่อยๆเราก็ใช้วิธีการถอนมาตลอดนะจนมาระยะหลังๆเนี่ยก็คือว่ามันมีนวัตกรรมอ่ะ ไอ พี แอล ก็คือเป็นเลเซอร์ที่ช่วยให้ขนเนี่ยมันบางลงเรื่อยๆก็คือว่าเออเลเซอร์ ไอ พี แอล เนี่ยมันจะทำให้รากขนตายและมันจะทำให้ขนบริเวณนั้นนะหายไปเลยจากคนที่ว่าเออขนเยอะๆเนี่ยขนมันก็จะหายไปซึ่งผู้ชายก็ไปทำนะคือผู้ชายบางคนที่ตัดสินใจไปทำเนี่ยก็บางคนไม่ใช่ตุ๊ดไม่ใช่ตุ๊ดนะไม่ใช่ตุ๊ดไม่ใช่เกย์แต่ว่าเขาจะไปทำเอาออกบริเวณรักแร้บริเวณหนวดอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าเขาขี้เกียจโกนซึ่งเอ่อตอนแรกเนี่ยเราไปดูราคามาในห้างเนี่ยมันราคามันแพงมากก็เออราคาเคยไปทำมาตอนแรกๆเลยนะทำมามันก็เราก็ว่ายังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะเพราะว่าพอไปทำมาเสร็จอะผ่านไปสักระยะหนึ่งขนมันก็จะขึ้นอีกแต่ว่าขนน่ะมันจะค่อยๆบางลงอะคือตอนแรกขนมันจะหนาแต่ทีเนี้ยพอไปทำแล้วขนมันก็จะค่อยๆบางลงเรื่อยๆแต่ทีเนี้ยเรามาสะดุดในเอ่อสินค้าจากเมืองจีนน่ะที่มันเป็นนวัตกรรมเป็นเครื่องเลเซอร์ ตอนแรกเราไม่ได้ซื้อเครื่องนี้นะ ตอนแรกเราซื้อเป็นพวกเครื่องนวดหน้าก่อน เราซื้อเป็นพวกเครื่องนวดหน้า แต่ในนวัตกรรมเครื่องนวดหน้าเนี่ยนะ ทางร้านเขาจะมีขายพวกเครื่องเลเซอร์กำจัดขนถาวร เครื่องเลเซอร์หน้าใส เครื่องเลเซอร์กำจัดขนถาวร เครื่องเลเซอร์กำจัดสิว เครื่องนวดหน้าอะไรแบบเนี้ย ซึ่งเออสินค้าจากเมืองจีนราคามันจะไม่แพงมาก คือคนไทยเนี่ยค่าเงินเราอะแข็งแข็งไง ทีเนี้ยเราก็เลยซื้อสินค้าจากเมืองจีนได้ในราคาแค่ไม่กี่พันประมาณพันสองพันประมาณพันสองพันสามพันเนี่ยเราก็ซื้อได้แล้ว ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่าเราจะโดนหลอกหรือเปล่า เพราะเราก็โดนหลอกมาเยอะนะ บางทีไปซื้อสินค้าแล้วโดนหลอกอะไรแบบนี้ก็มี หรือซื้อมาใช้ซื้อ หรือบางครั้งเนี่ยซื้อสินค้ามาใช้แล้วไม่ได้ผล ซื้อสินค้ามาใช้แล้วโดนหลอกเนี่ยเราก็โดนมาหลายครั้ง ทีนี้เราก็ลองใช้ดู เราก็ว่ามันมันก็โอนะ มันก็โออ่ะ มันมันดีขึ้นนะ เหมือนกับว่าขนน่ะ เมื่อก่อนมันมีขน แต่พอมาใช้พวก แต่พอเปลี่ยนมาใช้พวกเครื่องเลเซอร์กำจัดขนเนี่ย พวกขนน่ะมันก็หายไปหมดเลย ขนน่ะหายไปหมดเลย ขนตามหน้า ขนตามอะไรเงี้ย ขนรักแร้เมื่อก่อนมีนะ แต่หลังๆก็ไม่มีแล้วไง คือเมื่อก่อนน่ะเป็นคนมีขนรักแร้นะ แต่ตอนหลังอ่ะไม่มี เพราะว่าเราใช้พวกเลเซอร์ด้วยไง ทีเนี้ย คือช่วงหลังๆอากาศมันหนาวใช่ไหมล่ะ อากาศมันหนาว ช่วงหลังอากาศมันหนาว ทีเนี้ยเวลาเวลาเราอาบน้ำเนี่ยเราจะไม่ใช้สบู่ ก็คือว่าความที่อากาศมันหนาว ช่วงก่อนหน้านี้อากาศมันจะเย็นมาก ความที่มันหนาวมาก เราก็เลยจะไม่ได้ ไม่ได้ขัดผิว ไม่ได้ใช้สบู่ ก็คือเวลาอาบน้ำอ่ะก็จะใช้เป็นครีมอาบน้ำของรักของโชโกบุสึใช้เป็นพวกเจลส้มสดอะไรพวกเนี้ย ก็อาบ อาบก็คืออาบน้ำตามปกติแหละ แต่ใช้เป็นพวกเจลอาบน้ำใช้เป็นพวกครีมอาบน้ำแทน แต่ทีเนี้ยเมื่อวานอ่ะ คือเมื่อวานอ่ะ ก็คือว่าอากาศมันค่อนข้างร้อน ทีเนี้ยพอเมื่อวานอากาศมันร้อนอ่ะ เราก็เลยรู้สึกว่าเออวันนี้อากาศร้อนเนอะเราก็เลยลองมาขัดผิวดู ทีเนี้ยเราลองใช้ใช้เป็นเกลือสปาที่ซื้อมาเป็นเกลือสปาสูตรของบอนเชเน่อะที่ว่าเป็นสูตรผสมเอ่อเป็นสูตรผสมว่านหางจระเข้สูตรผสมมะขามเปียกเป็นเกลือสปาที่ว่ามันในเกลือสปาตัวเนี้ยมันจะผสมพวกครีมอาบน้ำด้วยเวลาขัดเนี่ยมันจะมีฟองขึ้นเล็กๆ ทีเนี้ยเราก็ลองใช้พวกเอ่อ เกลือสปาขัดตัวดู แล้วทีเนี้ยเราก็มานั่งนึกขึ้นได้ว่าเราไม่ได้เออเราไม่ได้ถอนขนมานานแล้ว เพราะว่าคือเราจะใช้เป็นเครื่องถอนขนไงที่ว่าพอกดไปปุ๊บเนี่ย พอกดปุ๊บเนี่ยมันจะดังแบบฟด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 เนี้ยแต่จริงๆมันเจ็บนะ เพราะว่ามันจะเป็นแกนมันจะหมุนอยู่เร็วมากอะแล้วมันก็ไอตัวแกนเนี่ยเวลามันถอนมันก็จะเจ็บมันเจ็บนะ แต่มันเจ็บแป๊บเดียวเพราะว่ามันหมุนเร็วไงมันก็จะมันเจ็บแต่มันเจ็บแป๊บเดียว แล้วก็มานั่งนึกว่าเอ๊ะเราไม่ได้ถอนขนนานแล้วนะ ทีเนี้ยเราก็มานั่งสังเกตดูมันก็ตามตามขานะ มันก็ยังมีขนขึ้นแต่มันขึ้นน้อยมาก เราสังเกตดูที่ขาเนี่ยขนขนหายไปเยอะเลยก็คือว่าบางจุดเนี่ยคือจากการที่เราลองใช้เครื่องเลเซอร์มาหลายเดือนอะคือบริเวณขาเนี่ยขนหายไป บริเวณขนที่มันแถบที่มันหายไปเลยอะแบบหายแบบหายถาวรไปเลยอะเยอะมากแล้วก็ทีเนี้ยเราก็ไอตัวเครื่องเครื่องเครื่องที่มันกดแล้วมันหมุนหมุนขนอะก็เครื่องเราก็เอามาดูรู้สึกว่าเครื่องเนี้ยซื้อมาตั้งแต่เมื่อเมื่อปีที่แล้วนะแล้วมันเริ่มเริ่มเริ่มจะไม่ค่อยดีเราก็เลยสั่งซื้อออนไลน์ใหม่เพราะว่าไอ้เครื่องพวกเนี้ยมันมันมีกำหนดระยะใช้อะมันใช้ไม่ถึงปีมันก็เจ๊งแล้วเพราะว่าสินค้าพวกเนี้ย สินค้าพวกเนี้ยเขาผลิตมาไม่ให้มันถาวรคือสินค้าอิเล็กทรอนิกส์สินค้าพวกเนี้ยเขาผลิตมาให้มันเจ๊งไวเหมือนมือถือมือถือเนี่ยจะซื้อเครื่องละ สามพัน หรือเครื่องละจะซื้อเครื่องละ สามพัน เครื่องละ สองพัน หรือซื้อเครื่องแพงๆเนี่ยมันก็ไม่ถาวรยี่ห้อที่ทนก็จะเป็นซัมซุงคือถ้าเป็นของซัมซุงเนี่ยเออทนใช้ได้สี่ปีห้าปีเนี่ยถึงแต่ถ้าเป็นยี่ห้ออื่นน่ะมันใช้ไม่ทนคือสินค้าประเภทนี้มันก็ใช้ไม่ทนเหมือนกันก็แล้วเปลี่ยนมาหลายเครื่องแล้วนะไอตัวเครื่องที่ว่าเป็นพวกเครื่องถอนขนถาวรอ่ะอุ้ยเราใช้มาเป็นสิบเครื่องแล้วมั้งบางทีบางยี่ห้อเนี่ยใช้ไปได้ไม่ถึงปีก็เจ๊งแล้วอ่ะมันจะค่อยๆมันจะหมุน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 นะถ้าเป็นเครื่องเก่าเนี่ยตัวตัวตัวมอเตอร์มันอ่ะจะทำงานได้ไม่ค่อยดีแล้วไงมันจะหมุนอยู่แต่มันหมุนช้าแต่ถ้าเป็นเครื่องใหม่ๆเนี่ยตัวมอเตอร์นะมันจะแบบอย่างนี้เลยอ่ะมันจะแบบปุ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 บเลยอ่ะ เราก็ว่ามันมันก็ โอเคนะ ถึงคนจีนอะถึงคนจีนจะ ถึงคนจีนนะมันจะค้าขายขี้โกงถึงคนจีนมันจะแบบ คนจีนเนี่ย ทำการตลาดแบบว่าตัดราคาชาวบ้านคนจีนทำการตลาดตัดราคาชาวบ้านคนจีนทำการตลาดแบบ เออทำให้ ทำให้ธุรกิจหลายแห่งในประเทศไทยเนี่ยเจ๊งหมดเลยเพราะว่าคนจีนเนี่ยชอบขายของตัดราคาชาวบ้านคนจีนทำธุรกิจแย่ๆเนี่ยแต่ว่าเราก็ยังขอขอบคุณคนจีนเพราะว่าคือตัวเราเองเนี่ยเราเป็นคนที่แบบผิวเราจะถูกโรคกับสินค้าที่มาจากจีนเกาหลีใต้และก็ญี่ปุ่นค่อนข้างมากอย่างเมื่อก่อนเนี่ยเราจะมีปัญหาเรื่องผิวค่อนข้างเยอะทีเนี้ยเราซื้อครีมที่เป็น Made in Japan มาใช้อ่ะเราก็รู้สึกว่ามันใช้ดีแต่ทีเนี้ยราคามันค่อนข้างแพงเราก็เลยเปลี่ยนมาใช้ในโซนของที่ผลิตจากเกาหลีใต้มันก็ใช้ดีนะเอ่อสินค้าของ Infinity อ่ะที่ว่าเป็นของเกาหลีใต้เราลองเอามาใช้ดูเราก็รู้สึกว่ามันใช้ดีทั้งครีมทาผิวโลชั่นทาผิวครีมทาหน้าเนี่ยที่เป็นของเกาหลีใต้เรารู้สึกว่าเราใช้แล้วเราดีเราโอเคทีเนี้ยเราก็เข้าไปดูสินค้าใน Shopee อ่ะแล้วก็ Lazada เราไปดูใน Lazada ด้วยแล้วก็ไปดูใน Shopee ด้วยแล้วเราก็ถูกใจสินค้าอยู่สองตัวมันเป็นสินค้าที่มาจากไต้หวันแล้วก็เป็นสินค้าที่มาจากเมืองจีนเราก็ลองซื้อสองตัวนี้มาใช้เราก็ซื้อครีมอกเด้งที่มาจากไต้หวันใช้ซึ่งเป็นสูตรสมุนไพร เป็นสูตร เป็นครีมนวดหน้าอกใหญ่ของเกาของไต้หวัน เป็นครีมที่ว่าใช้นวดหน้าอกให้มันกระชับ เป็นของผลิตมาจากไต้หวันนะ ไต้หวันก็คือเหมือนจังหวัดหนึ่งของจีนน่ะ ซึ่งมันผสมสมุนไพรหลายอย่าง เราลองเอามาใช้ดู เราก็รู้สึกว่ามันใช้ดี ทีเนี้ยเราลองใช้ครีมอยู่ตัวหนึ่ง มันเป็นครีมที่ใช้ในการรักษาจุดด่างดำบนใบหน้า จุดด่างดำบนใบหน้า รักษากระกระฝ้าจุดด่างดำบนใบหน้า แล้วก็พวกริ้วรอยเนี่ยเราลองซื้อของจีนมาใช้ ซึ่งราคามันถูกมาก ซึ่งซึ่งถ้าเป็นในประเทศไทยราคานี้ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นเวชสำอาง มันเป็นเวชสำอางที่ใช้ในการรักษาริ้วรอยเหี่ยวย่น ริ้วรอยเหี่ยวย่น ริ้วรอยเหี่ยวย่น รอยฝ้ารอยกระ ซึ่งเราเป็นคนขาว แต่เราโชคดีที่ว่าเราไม่ได้กินยาคุม เราเลยไม่ได้มีปัญหาเรื่องฝ้า เราจะมีปัญหาเกี่ยวกับจุดด่างดำ แล้วก็กระน้ำตาล ซึ่งมันเป็นกระอ่อนไม่ใช่กระลึก เพราะว่าเราไม่ได้ทำงานตากแดดตากตำหรือไปทำนาต้องโดนแดดแรงๆ เราจะมีปัญหาพวกจุดกระ ซึ่งกระที่เราเป็นเนี่ยวิธีการรักษาที่ดีที่สุดเนี่ยจริงๆก็คือการทานอาหารเสริม เพราะการทานอาหารเสริมเนี่ยมันจะไปเสริมข้างใน มันจะทำให้กระพวกนี้หายไปเอง เพราะว่ากระบางประเภทเนี่ยกระบางประเภทเนี่ยการทาครีมเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไร แต่ว่าถ้าเป็นถ้าเป็นครีมที่มีคุณสมบัติหรือเคมีของครีม ถ้าครีมตัวนั้นอ่ะมันมีเคมีที่สามารถรักษาเราได้อ่ะนั่นก็คือว่าเออสภาพผิวของเรา สภาพผิวของเราเนี่ยมีเคมีที่สามารถเออใช้ครีมตัวนี้ได้ดี เพราะว่าผิวของแต่ละคนมันมีความแตกต่างกัน ผิวของคนคนนี้อาจจะไม่เหมาะที่จะใช้ครีมของเมืองนอก ผิวของผู้หญิงคนนี้ไม่เหมาะที่จะใช้ครีมคลินิกหรือครีมที่ผลิตมาจากทางยุโรป ผู้หญิงบางคนเนี่ยใช้ครีมที่เป็นเวชสำอางของเกาหลีใต้อะจะใช้ได้ดีมากกว่าครีมที่มาจากพวกเคาน์เตอร์แบรนด์พวก Maybelline หรือคลินิก Lancôme Lancôme คลินิกเอ่อของพวกนี้บางทีอ่ะคนไทยใช้ก็ไม่ถูกโรค บางครั้งอ่ะคนไทยอ่ะใช้ครีมที่เป็นของเกาหลีใต้ครีมที่ผลิตมาจากญี่ปุ่นเนี่ยจะโอเคมากกว่า เพราะว่าเราเป็นคนเอเชีย เราเป็นคนเอเชียบางครั้งเราใช้ครีมที่ผลิตมาจากเมืองจีน ครีมที่ผลิตมาจากญี่ปุ่นเนี่ยเราใช้แล้วเราโอเคมากกว่า แล้วประกอบกับว่า คือตอนเนี้ยมันก็มันก็มีทั้งเรื่องดีแล้วก็เรื่องไม่ดีเข้ามานะ เรื่องไม่ดีที่เข้ามาเนี่ยที่ว่าคนจีนทำแสบมากเลยก็คือว่า คือเราไม่รู้ว่าโรคโควิดเนี่ยประเทศไหนมันเป็นคนผลิต แต่ในเวลานี้ตอนนี้เราเชื่อว่าโรคโควิดเนี่ยมันหลุดมาจากห้องทดลอง เราเชื่อว่ามันเป็นมันเป็นไวรัสที่หลุดมาจากห้องทดลองโดยที่ทางรัฐบาลเนี่ยเขาพยายามปิดข่าว แต่ว่าจุดกำเนิดที่มันมีการแพร่ระบาดจริงๆมันก็คือเมืองจีน แล้วที่เมืองจีนน่ะไปโบยให้ว่าสหรัฐเนี่ยเป็นคน สหรัฐเนี่ยเป็นคนคิดค้นโรคไวรัส แล้วนำเชื้อไวรัสตัวนี้มาปล่อยในจีน ซึ่งเรื่องนี้เราไม่เชื่อ เพราะทุกวันนี้เราสังเกตดูอ่ะ ประเทศสหรัฐเนี่ยได้รับผลกระทบจากเชื้อโควิดเนี่ยมากกว่าในประเทศจีนนี่เยอะมาก แล้วคนตายนี่เยอะมาก เราคิดว่าโรคนี้มันน่าจะเป็นเชื้อไวรัสที่หลุดรอดมาจากห้องทดลองมากกว่า แล้วทีเนี้ยพอมันหลุดรอดออกมามันเป็นเสรีภาพแล้วมันก็แพร่กระจายใหญ่เลย เพราะว่าโรคนี้มันเป็นโรคที่ติดทางอากาศติดทางระบบหายใจมันจึงสา-สามารถที่จะแพร่ได้เร็ว เราจึงเชื่อว่ามันน่าจะมาจากเมืองจีน คนจีนน่ะประชากรเขาดี คนเขาดี แต่ตัวรัฐบาลเนี่ยเราไม่เชื่อว่ารัฐบาลเนี่ยจะพูดความจริงกับประชาชนโดยส่วนตัว ตอนแรกเราคิดว่าโรคโควิดมาจากอเมริกา แต่ณตอนนี้เราค่อนข้างแน่ใจว่ามันหลุดมาจากห้องทดลองในอู่ฮั่นเนี่ยแหละ แถบๆนั้นแหละที่ว่ามันหลุดออกมาแล้วมันก็เป็นการพันธุกรรมอ่ะ เป็นการตัดต่อยีน ตัดต่อทางพันธุกรรม ทำให้เชื้อมีความน่ากลัวมาก แล้วเมื่อเชื้อเนี่ยไปที่ทางแถบทางพวกแอฟริกา ทางแถบทางโคลัมเบียเนี่ย เชื้อมันกลายพันธุ์เนี่ยเละเลย แล้วทุกวันนี้สิ่งที่เรากังวลมากที่สุดก็คือว่าตอนนี้พม่ากำลังจะอพยพหนีภัยสงครามกลางเมืองเข้าไทยจำนวนมาก ตอนนี้มีคนพม่าจำนวนมากนะ อพยพหนี หนีไปอินเดีย คนพม่าหนีเข้าอินเดีย คนพม่าที่เดินข้ามแม่น้ำมาว่ายข้ามแม่น้ำมาหนีเข้าไทยนี่เยอะแยะเลย ตรงนี้เรากังวลมากว่าต่อไปเนี่ยประเทศไทยเนี่ยจะมีการระบาดโควิดรอบที่สามและรอบนี้จะเป็นรอบที่รุนแรงมาก เอาไม่อยู่สกัดไม่อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้า ถ้าใครสภาพร่างกายแข็งแรงอ่ะ ก็ไปฉีดวัคซีนอ่ะ เราก็ว่ามันก็ยัง ยังดีนะ แต่ถามเราเราไม่ไปฉีดอ่ะ เพราะว่าเราไม่ใช่คนแข็งแรงขนาดนั้น แต่ถ้าคนไหนที่สภาพร่างกายแข็งแรง คนที่ไม่มีโรคประจำตัว คนที่ไม่มีโรคประจำตัว คนที่ร่างกายแข็งแรงเนี่ย ก็ควรจะไปฉีดวัคซีนนะ เพราะมันไม่เป็นอะไรหรอก ส่วนใหญ่คนที่ตายก็จะเป็นคนที่มีโรคประจำตัว คนที่มีโรคภูมิแพ้ คนที่มีโรคประจำตัว หรือคนแก่ คนแก่ คนที่มีโรคประจำตัว คนที่เป็นโรคภูมิแพ้เนี่ย คือไปฉีดแล้วอ่ะบางทีตายก็มี เพราะว่ามันยังไม่ปลอดภัย เราจะรอให้วัคซีนน่ะมีความปลอดภัยมากกว่านี้เราถึงจะไปฉีด ส่วนเรื่องประเทศจีนเนี่ยก็อย่างว่าแหละ คือประชากรเขาอะดี แต่ว่ารัฐบาลเนี่ยไม่รู้เขาแอบทำอะไร ตัวคนจีนน่ะดี แต่ตัวประเทศเนี่ยเราไม่แน่ใจว่าเขาแอบมีแผนการถึมหรือทำอะไร เพราะว่าโควิดเนี่ยเรามั่นใจว่ามันเป็นโรคที่เกิดจากน้ำมือของมนุษย์ มันไม่ใช่โรคที่มาจากธรรมชาติเป็นคนสร้าง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ